วันนี้เรามาเป็นธีมกันนะคะ เป็นธีม lemonade
อืม lemonade กับ
green apple
apple
ใช่ค่ะทุกคน
มากันสองคนอีกแล้วใช่แล้ว
ใช่ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เราเราควรรอสักกี่คนแล้วค่อย
เดี๋ยวพี่ สักหนึ่งร้อยไหม
ถึงไหมอ่ะ <laughs> พี่จะถึงไหม
คะ ไปชวนเพื่อนมาเร็วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จะถึงแล้ว
เจอวันนี้แล้วก็เจอเมื่อวาน เจอเมื่อวานแล้วก็เจอวันนี้อีก
ก็เจอหน้ากันทุกวันไปเลยสิคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาขายของ
เรา
จะมาขายของ
เราไม่ได้มาขายของค่ะเราแค่มานำเสนอสินค้า
ไม่เรามามาอวด
มาอวด
มาอวดของ
มีคนบอกว่าคุณกฤตนันได้นอนไผ่บอกว่าพี่น้องเชียร์ในโรดีเอ็กด้วยขอบคุณค่ะ
โอ้โห accent
อ่าเนสนึงเรา
เฮ้ยเฮ้ยคุยอะไรกันอยู่ กำลังสวัสดีทุกทุกคนค่ะ พี่กิ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอันยอง
ขายโชว์หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ทุกคนไปชวนเพื่อนๆมาหน่อยได้ไหม
เราเริ่มเราเริ่มเลยเลยใช่ไหม
เราเริ่มเลยกันดีกว่าค่ะ
เอาเลยเลยค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาโชว์ของกันก็คือ photocard set นะคะว่าแบบ
โอ้
เออข้างในมันแบบมีอะไรบ้างอะไรบ้างใดๆใช่
ใช่ค่ะทุกคน ก็จะได้แบบเป็นประมาณแบบประมาณนี้ก็คือในหนึ่ง photocard set เนี่ยเราก็จะมี photo set ทั้งหมดสามใบซึ่ง photo set เนี่ยไงดูดูรู้เรื่องวะ
ได้ได้เธอทำดีมาก
photo set อะก็จะแบบขนาดแบบประมาณนี้
ใช่
อย่างนี้
ประมาณประมาณนี้
แล้วมันก็จะมีแบบเออแบบว่าเป็นแบบทั้งม่านแดงแล้วก็ถือไมค์
เออ อืม
ก็จะคละกัน
อ
เอือแบบสามอันแล้วก็คละกัน
ม ใช่ ก็แบบ อ๋อ จะเป็นขนาดนี้หมดเลย
ใช่ไปขนาดนี้นะแล้ว
เป็นขนาดแบบครึ่งตัว
หลังจากอันนี้ไปนะคะเราก็จะประกอบด้วย Trading card สองอันด้วยกันนะคะก็จะเป็นแบบประมาณนี้ขนาดประมาณนี้
ใช่เว้ยมีลายเซ็นหลังด้วยเหรอ
โอ้ น่าตื่นเต้นนะคะ
ก็จะมีลายเซ็นข้างหลังด้วยนะคะทุกคน
โอ้ยหนึ่งร้อยแล้วขอบคุณค่ะ ก็คือจะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีแบบรูปอะไรเดี๋ยวให้เปิดให้ดูนิดนึงอันนี้ใครก็ไม่รู้
เออ เออหัวแดงๆ
เออหัวแดงๆไม่รู้ใคร ประมาณนี้
ก็จะเป็นเป็นประมาณนี้นะคะ <laughs> นี่เห็นไหมคะทุกคน
ก็เป็นเป็นประมาณนี้
เห็นไหมคะ รีวิวค่ะ รีวิวสินค้าประมาณนี้นะคะทุกคน
ใช่แล้ว
อ่ะให้ดูรูปหนึ่งให้เลือกเลือกให้แฟนคลับเห็นหนึ่งรูป
ใครทุกคนอยากเห็นรูปใครกันคะ ให้เลือกแค่คนเดียวค่ะพิมพ์มาเลยค่ะพิมพ์มา แล้วเราแล้วเราจะอวดให้ดูเลย
พิมพ์มาเลยค่ะ พิมพ์มานี่ใช่ที่อยู่วงพิกซี่ปะ
เฮ้ อะไร <laughs> ทุกคน ทุกคนอยากเห็นการ์ดเอ้ย อยากเห็นรูปใครคะ
อืม
เราให้แค่คนเดียวเท่านั้นค่ะ
ให้โอกาสเดียวเท่านั้นนะคะทุกคน
ใช่
รีบพิมพ์มาค่ะ
รีบพิมพ์มา
พิมพ์มากดหนึ่ง มาเบลกดสอง
เฮ้ย ยังไม่หยุดเล่น ไอ้
ก็อยากให้ทุกคน enjoy มัน enjoy กัน มีคนมาขอรูปน้องก้อย
น้องก็ น้องก้อย
แสดงว่าเราเจอแล้ว
คือเราเราเคยบอกไปเมื่อไลฟ์เมื่อวานแล้วว่าทุกคนจะไม่มีทางเห็นหน้าน้องก้อยได้
อือหือ
มีแค่พวกเราเท่านั้นที่เห็นน้องก้อยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้น
ใช่ ก็คือคนในความลับของเรา
เสียใจด้วยนะคะ ขอแบบขอคนที่เยอะที่สุดละกัน อะ มา ตอนแรกเป็นยังไง
ไม่รู้มีคนขอน้องก้อย
ไอ ไอ อิน อุ๋ม เกต ไอ อิน ไอ
ก็เปิดไปดูทุกอันเลยสิคะ
ไอ อะ เอาไอมาก่อนแล้วกัน
มัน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 เปิดไม่เปิดยังไงได้บ้างนะอย่างนี้หรอ
ไม่ ให้ดูได้เลย
หรอ
ใช่ ให้ดูได้ใบหนึ่งไง ให้เขาดูได้ใบหนึ่ง บอกว่าให้ดูได้เลย ก็ยังจะ
เจ็บอ่ะ
แวบแวบแวมแวม
ดูได้เลยเหรอเขินอ่ะพอเป็นรูปตัวเองเอาเป็นคนอื่นแล้วกัน
ทุกคน
ก็
อ่ะอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
รูปใครอ่ะเฉลย
อ่ะอ่ะ ให้ดูอินแล้วกัน อ่ะ
อืม
นี่ค่ะ
สวยจังเลยอะค่ะคุณอ่ะ
อ่ะให้ดูอิน ให้ดูอินก็ได้อ่ะ
หู
แทเดม
แต่เดม
แทเดม
แต่เดม
อ่ะแทเดม
อ้า
อ่ะแทเดม
วคนสวยค่ะ
ได้เลยค่ะ ก็เป็น
ประมาณนี้นะคะ
ใช่ ค่ะ มันมีอะไรอีกคะคุณไอซ์ขายต่อค่ะ
สิ่งสำคัญเลยนะคะตอนนี้ก็คือ นี่สิ่งนี้ด้วย ก็คือเป็ แบบ Instax ก็คือแบบว่าพรีเมียมมาก
มีความแบบ
เอ อ
โพลารอยด์ใด
พอลอยก็คือกิบเก๋
เอ่ยใจ ใช่
ไม่เหมือนใคร
ใช่
เออ
ก็จะแบบ
เป็นไงคะ
เป็นรูปที่แบบ
ก็ก็คือโพลารอยด์จะมีสองลุค
ใช่
เฮ้ยโพลารอยด์เป็นลุคที่ไม่มีใน
จะเป็น
เอ็ม วี
เออ เป็นไง ว่าเปล่า
อ่ะชุดชุดพี่อินเป็นไงคะลองเล่าให้ชาวทวิตฟังหน่อย
ก็ชุดชุดพี่อินจะมีความแบบ
กิบเก๋
เฮ้ยแบบเฮ้ยเราอวดไม่ได้ใช่ปะ
อะไรนะ
อวดไม่ได้เนาะ
อดไปได้
อันก็เป็นจะมีความแบบเฮ้ยใส่หมวกเอยใดใส่หมวกสีดำเอยใดอะไรอย่างงี้
โอ้ โอ้
เออ
ศิลปินท่านหนึ่ง
ใช่ อ่ะ ให้ดูนิดนึงก็ได้
ไป
อ่ะ นิดนึง ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน
เฮ้ยให้ดูเยอะไปปะ
จริงเหรอ
เออเยอะไปอ่ะ
อ่ะ ลดลงก็ได้ อ่ะ
เออค่อยว่ากันใหม่
นิดนึง
ค่อยโอเค
เออ
อ่ะแล้วอย่างสุดท้ายนะคะทุกคนนี่คือสำคัญมาก
อะไรอย่างงี้
ถ้าทุกคนคิดถึงเราและอยากคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี thank you card นะคะ
ความพิเศษของ Thank you card คืออะไรคะพี่ไอซ์
ความพิเศษของมันก็คือ ถ้าทุกคนได้อันนี้ไปอ่ะ ก็คือจะมีเลขอยู่ข้างหลัง ซึ่งเดี๋ยวเราจะประกาศผู้โชคดีที่มีสิทธิ์ได้ลุ้นรับคอสี่สิบสิทธิ์นะคะ แล้วก็ถ้าใครเป็นผู้โชคดีอ่ะ ต้องเอาการ์ดมายืนแสดงตัวตน
นะ
มายืนแสดงตัวตน ยืนยัน ก็คือทุกทุกอ่าพี่ไอซ์หยิบหยิบเซตที่เป็นทั้งเซตมาบนตักหนูอะค่ะ
มายืนแสดงตัวตน
นี่ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือเมื่อชาวทวิตนะคะ ซื้อเซตนี้ค่ะ ก็จะมี thank you card แนบอยู่ข้างในด้วย ก็คือเดี๋ยวเราจะมีลิงก์ให้แฟนคลับนะคะ มากรอกลงทะเบียน แล้วก็นำเลขที่อยู่หลังการ์ด thank you เนี่ยแหละค่ะ มากรอกลงเข้าไปด้วย แล้วก็ถ้าแฟนคลับท่านใดนะคะ ได้สิทธิ์ call sign กับสาวๆ PRETZELLE เนี่ย ต้องนำการ์ดที่มาลงทะเบียนอะเก็บไว้ยืนยันสิทธิ์ด้วย
อืม
ถ้าการ์ดหายก็ทำไงคะพี่ไอซ์
ก็ต้องสละสิทธิ์ไปนะคะทุกคน ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นห้ามทิ้งการ์ดเด็ดขาดค่ะ
ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะพวกเราจะเสียใจมาก
มีรูปร่างเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน วันนี้นะคะ
อืม
อันนี้นะคะ
Thank you card
อันนี้นะคะ ใช่แล้วค่ะ ก็ อย่าทิ้งนะคะ
มี ทวิตมันมีคำถามสำคัญอยู่ค่ะ มีคนถามว่านั่งแสดงตัวตนได้ไหมครับ อืม ว่ายังไงคะคุณอิน
เอาจริงๆนะคะก็
เอาจริงๆจะตอบว่าไม่ว่าจะนั่งจะตีลังกาจะนอนหรือว่าจะกำลังปีนเขาว่ายน้ำบุกป่าลุยไฟอยู่ก็สามารถแสดงตัวตนได้ค่ะ ถ้าการ์ดเนี่ยยังไม่ถูกทำลาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็
ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์
ใช่ แล้วก็ถ้ายังมีเน็ต เพราะว่าจะได้ทักมาหา Official ได้นะคะ ก็ทำได้ทุกทุกท่าเลยค่ะทุกอย่างด้วยใช่
ทุกอย่างเลยค่ะอืม
ยังไงก็มาแสดงได้นะคะ
ใช่ค่ะ จะนั่งจะนอนจะอะไรก็อย่าลืมเก็บการ์ดเอาไว้นะคะ
เพราะว่า
ใช่แล้วค่ะ
อินนี่ซ้อมหน้ากระจกคุยกับแฟนคลับทุกวันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แบบ
ไหนแสดงให้ดูหน่อยได้ไหม
ฮัลโหลสบายเลยเฮ้
แฮ่
อะไรอย่างงี้ ทุกวันพูดเลย
อ่ะยังมีคนถามว่าหกสูงได้ค่ะจะแปดสูงเก้าสูงสิบสูงก็ได้หหมุนด้วย
หกสูงได้ไหมได้ ค่ะ ใช่ค่ะและยังไม่จบกับน้องก้อยนะคะ
น้องก้อย
ยังไม่จบจุดนี้นะคะ บอกแล้วไงคะว่าน้องก้อยทุกคนจะไม่สามารถเห็นได้ค่ะ มีแค่พวกเราเท่านั้นที่จะเห็นน้องก้อยได้นะคะเพราะฉะนั้น
อืมน้องก้อย
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ นะคะ นอนยันนะคะ ได้แน่นอนค่ะคุณแอด คุณแอดมินค่ะ จะนอนยันก็ได้ค่ะอ๋อ แล้วแบบว่า เรามีไอ้นี่ด้วยนี่อันนั้นอะ
อะไร อ๋อ เราก็จะมี rare ใช่ไหมเรียกว่าอะไร rare card
แร
เอส เอส อาร์ ค่ะ
เออเป็น เอส เอส อาร์ อะไรอย่างงี้ก็จะแบบมีความแบบเออเป็นคู่เอยใด
เอสเอสอาร์ นะ
พูดได้ปะเนี่ย
อุ๊ย ไม่ทันแล้ว พูดไปเลย
<laughs> เอาอีกแล้ว
อ่ะ อ่ะ เล่าให้ชาวทวิตฟังหน่อยว่า เอส เอส อาร์ เราคือเป็นยังไง ไหนไหนลองอธิบายอธิบาย
ก็จะเป็นคู่
ก็ ความพิเศษของมันก็แบบว่าจะไม่ได้ทุกคน คนที่ได้เนี่ย ถือว่าแบบเป็นคนที่โชคดีมาก แล้วก็แต้มบุญดีมากๆเลย เพราะว่าแบบ แบบ
แต่พวกเราก็ยังไม่ได้เลย
ใช่ เพราะว่าฉะนั้นนะคะ ทุกคนที่ใครที่ได้ เอส เอส อาร์ การนะคะ ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ แล้วมันมีความพิเศษแบบ เออ ไหนๆก็พูดไปแล้วมันแบบ มันเป็นคู่อะเนาะ ก็แบบ
เอาพูดไปแล้วเหรอ
พูดไปแล้ว <laughs> มันเป็นมีความแบบเป็นคู่อะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าขอแบบมีเดียมแรครับ
ไอเดียมแล อร่อยเลย <laughs> อะไรเนี่ย ตื่นเต้น เอส เอส อาร์ เป็นยังไงนะ
อ่าเป็นยังไงนะ
ต้องรอดูนะคะ คุณสรุตา
ใช่แล้วเลยค่ะ
<laughs> คุณสรุตา
เอางี้ให้หยิบรูปโพลารอยด์ใบหนึ่งให้ชาวทวิตดูดีกว่า ว่ามันแบบชุด เพราะว่าความพิเศษคือหนึ่งมันเป็นชุดที่ไม่ใช่ชุดใน เอ็ม วี ด้วย อ่า
อ๋อ อันนี้ให้ดูรูปได้เหรอคะ
ให้หนึ่งรูปเลือกใครดี
อันนี้ละกันแบบไม่ค่อยเห็น
อืม ไม่เห็นจริงเราจะให้ดูเท่านี้ นี่ค่ะ
เออ
เป็นไงล่ะ ผู้มากับความมืดมิด ทุกคนลองทายไหมคะว่า คนนี้คือใคร
ไม่แล้วแสงคือเข้าวนลอยหมดเลยอะ <laughs> ก็คือแบบทวิสไม่เห็นอะไรอยู่แล้วอะ
คืออันนี้ชาวทวิตก็ไม่สามารถว่าทีมงานได้นะคะ คือทีมงานอะอนุญาตแล้ว
อ๋อทีมงานอย่างนี้
แต่ว่าเพเซลอะก็เลือกรูปนี้ที่ดูยาก
ให้จริงๆอ่ะเราอยากให้แบบว่าทวิสแบบคอยลุ้นกันด้วย
ตื่นเต้า
เออใช่แบบ
เออ ตื่นเต้า
ให้ดูเลยมันจะ ไม่ได้จริงๆนะคะ
เขาบอกว่ารอบก่อนได้ เอส เอส อาร์ อินไอ เพราะมาขอคำอวยพรจากอินเลยนะ
อื
เอ้ย
มไหนโอ้ยพอหน่อย
แล้วหลังจากเนี้ย <laughs> อวยพรให้หน่อยครับอิน
เร็วเร็วเร็ว
อ่ะ เอา เอารูปโพลารอยด์เซลฟี่ของตัวเองสักรูปสิ ให้ชาวทวิตชมหน่อยพี่ไอซ์
จริงเหรอ
เขาโชว์ของเขาให้แล้วไง เธอก็โชว์ของเธอสิ
น้อย ก็จะ เป็นแบบ อ่ะประมาณนี้นะคะทุกคน
ก็ไม่ได้โชว์เต็มๆเหมือนเดิมนะคะจุดนี้
มันเป็นขน นี่ค่ะเรียกว่าอีอ่า เรียบร้อย
ทุกคนอยากดูอะไรอีกไหมคะ เอาจริงๆอ่ะเราก็ขายหมดแล้วปะหมดแล้ว
ใช่ เราขายหมดหน้าตักแล้ว
แต่ถ้าอยากได้แล้วยังไม่ได้สั่งสามารถ pre-order ได้ถึงวันไหนคะพี่อิน
วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ค่ะ ซึ่งก็อีกประมาณ สามหรือเปล่า
วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
พี่อิน วันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้ว
วันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้วเหรอ
วันที่สิบเอ็ดแล้ว
เอ้ยวันนี้วันที่เก้า
อ๋อที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองก็อีกสามวัน
เออสามวัน
เขินตั้งแต่ตั้งตั้งแต่ศิลปิน
ไม่เคยจำวันอะไรได้เลยอ่ะ เออ เอาเป็นว่า อีกสามวันนะคะ ก็จะถึง วันที่จะปิด pre-order กันแล้วนะคะ เอ่อ pre-order photo set กันนะคะ
Yeah.
ยังไงก็อย่าลืมไปสั่งซื้อนะคะ เพื่อที่จะได้รอลุ้นรับสิทธิ์วิดีโอคอลพวกเราทั้งสี่คนเลยนะคะ จริง พี่สาวเซตละสองร้อยห้าสิบคือแบบคุ้มมาก คุ้มไม่ไหวแล้วคือถ้าแบบ
ไม่ไหวแล้ว
ไปซื้อที่อื่นก็แพงไม่ไหว อันนี้ก็แบบสองร้อยห้าสิบแล้วได้ตั้งกี่ใบ
อืมอันกี่ใบวะสองสามสี่
กี่ใบวะ ได้ตั้งหกใบ
หกใบ
โอ้โห
ตั้งหกใบเลยนะทุกคน
คุ้มกว่านี้มันไม่มีแล้วพี่สาวชาวเน็ตทั้งหลาย ต้องไปซื้อกันแล้วหรือเปล่า ไม่มีตังค์สองร้อยห้าสิบบาทเอง ยืมแม่ก็ได้
เท่านั้นเอง
ขอแม่ก็ได้
ขอเพื่อนก็ดีนะคะ
ใช่
แต่ต้องคืนด้วยนะคะ
ขอเพื่อน
ก็สิทธิพิเศษนะคะก็คือตัว photo card set อันเนี้ยก็คือจะมีทั้งหมด หก รูปใน หนึ่งเซต แล้วก็มี thank you card หนึ่งใบไว้สำหรับลงสิทธิ์วิดีโอคอลกับสาวๆวิดีโอคอลกับสาวๆ
เฮ้
PRETZELLE แฮ่นะคะแต่ว่าลิงก์ลิงก์ที่จะให้ลงทะเบียนเนี่ย เดี๋ยวเราจะประกาศทางเพจ Facebook Twitter อีกครั้งหนึ่งก็โปรดติดตามข่าวสารได้ทาง
เพจ PRETZELLE นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram Twitter YouTube หรือว่า Facebook นะคะ ก็ search มา PRETZELLE ได้เลยค่ะ แล้วพวกเราก็จะคอยอัปเดตข่าวสารให้ทุกคนนะคะ คอยติดตามว่าใครต้องลงทะเบียนเมื่อไหร่นะ
Yeah Yeah
คือแบบเคยแบบทันทีเลยถ้ากด
เออ
follow page ของเรานะคะ หรือว่าจะกดกระดิ่งไว้ก็ได
เออ กิ้งกิ้งเลย
้ อะไรอย่างนี้ทุกคนก็จะไม่พลาดข่าวสาร
ไม่พลาดแน่นอน
การอัปเดตของ PRETZELLE เรานะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะก็
Yeah
อย่าลืมไป pre-order กันเยอะๆนะคะ เพราะว่าจะปิด pre ในวันพรุ่งนี้แล้วค่ะ ตอน เที่ยงคืนเนาะ
ห้าทุ่มห้าสิบ
ห้าทุ่มห้าสิบ
เก้า
เก้า
เก้านะคะ ก็ตอนห้าทุ่มห้าสิบเก้านะคะ ก็อย่าลืมไปซื้อกันนะ จริงๆไปซื้อตอนแบบว่า
ตอนนี้เลยก็ได้นะคะ
ใช่ตอนนี้เลยก็ได้ แต่ว่าถ้าแบบไม่ทันจริงๆก็ห้าทุ่มห้าสิบแปดก็ได้ ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าก็ยังอยู่ในนั้นอยู่
แต่ถ้าให้ดีต้องพีตอนนี้เลย
ใช่ ต้องพีตอนนี้เดี๋ยวนี้เลย
ใช่
จริงๆ คือแบบ ถ้าในเรื่องของดวงอะพีแค่อันเดียวอะแล้วถ้ามันได้อะมันก็ได้ทุกคน แต่ว่า
ทุกคนค่ะ ซื้อเยอะ ก็สิทธิ์เยอะ
ใช่ แต่ซื้อเยอะ
ซื้อเยอะ โอกาสก็เยอะ
จริง พี่สาว ก็คือซื้อเยอะไว้ดีกว่า แต่ว่าถ้ากำลังทรัพย์มีไม่ค่อยเยอะก็อันเดียวก็ได้ แล้วก็ขออวยพรให้ได้นะคะ แล้วก็จะได้
อสุบาราบะเฮอสุบาราบะเฮ
เอกะอะเอะสามอะ
อ๋อ อินพูดว่าพรุ่งนี้ปิด pre-order อีกสามวัน
อ๋อ ขออภัยนะคะพอดี
ขอโทษแทนน้องด้วยนะคะ
ไม่แต่ว่าเพราะว่าอยากให้รีบพีกัน
ใช
ใช่
เพราะว่าอยาก่ให้รีบพีแล้วนะทุกคน รู้แล้วทุกคนอย่าย้ำ อีกสามวันนั่นแหละ ถูกต้องแล้ว อินผิดเองนะคะ ก็ขออภัยใน
นะคะ
เขาถามว่าซื้อตอนซื้อตอนนี้ได้คอไหมไปกดแป๊บ
ณที่นี้ด้วย ถ้าซื้อตอนเนี้ยได้เลย
เอ้ย
ซื้อตอนเนี้ยได้เลย ได้แน่นอน
เออ
เนี่ยเวลานี้เลยสั่งกดสั่งอยู่นี้กดโอนเลย
เออ เออ เออ
ไงก็ได้
เออ
พูดก็พูดเนาะ
ไม่ได้นะ
ฉันบอกให้หยุด
อย่าลืมนะ อินศักดิ์สิทธิ์นะทุกคน
บอกให้หยุดก็หยุดเลย
แต่ว่าถ้าไม่ได้ ก็ซื้อพรุ่งนี้ต่อได้ไง ถ้าวันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ก็ต้องได้ ว่าไหมล่ะทุกคน
ถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้
ก็ซื้ออีกวันหนึ่งได้
มะรืนนี้
เพราะว่ามันได้สามวันนะคะทุกคน ก่อนจะถึงตอนห้าทุ่มห้าสิบเก้านะคะ
อยากให้ทุกคนนะคะ แบบว่าซื้อแล้วก็มาร่วมสิทธิ์คอทรายกับสาวๆแบบ อยากให้มีคนคุยกับน้องเยอะ
ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมี
ใช่ เพราะว่าไม่ค่อย
คนคุยด้วย
ไม่ค่อยมีคนคุยกับเพรเซล
คุยกันอยู่แค่เนี้ยก็เหงาอะเนาะ
ใช่เพรเซลเพรเซลเหงามากทุกคนแล้วก็อยากจะคุยกับทุกคนอะไรอย่างงี้
เออใช่ แล้วนะคะ
ๆ อ่ะเข้าช่วงอวยพรแบบจริงจังเขาบอกว่า InCice อวยพรหน่อยนะ เรากำลังจะใช้เงินซื้อดวงต้องได้คอทรายแน่
อสุมเบราบะเฮ
เอ็มมาคาลาเม มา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 อ่ะ
จริงจัง
ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
ขออาราธนา
เอาใหม่ ก็
ใช่ปะ
ขออวยพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ แต้มบุญที่ทุกคนทำมาตลอดจนถึงอายุตอนปัจจุบันนี้ขอให้ทุกคนได้การ์ดคอทรายกับพวกเรานะคะ ขอให้เอ่อสุ่มและได้เมนตัวเอง ขอให้ได้คุยกับเมนตัวเองถึงไม่ได้ก็เอาไปแลกได้ เพราะฉะนั้น
ไม่ได้
เอาไปแลกไม่ได้ทุกคนเอาไปแลกไม่ได้ อันนี้คือยกตัวอย่างว่าเออถ้าเอาไปแลกอ่ะมันไม่ได้ <laughs> นะคะก็ไม่คือจะอธิบายว่า
ยกตัวอย่างที่ผิด
ใช่จะยกตัวอย่างที่ผิดว่าเออเอาไปแลกเอาไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้นะคะแต่ว่าก็อาอวยพรขอให้ได้แบบให้ได้คอกับเมนของตัวเอง
ก็ชี้แจงเพิ่มเติมค่ะ ก็คือ สี่สิบ สิทธิ์นะคะ ที่ชาวทวิตจะได้ call กับ PRETZELLE เนี่ย ก็คือมันจะเป็นการสุ่ม สุ่มสิทธิ์แล้วก็สุ่ม member ที่จะได้ call ด้วยทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ถ้าได้แล้วเนี่ยไม่มีการสลับหรือว่าเปลี่ยน อ่า เปลี่ยน member ที่ได้ call ด้วยได้อะไรเงี้ย มันจะเป็นการสุ่มทั้งหมดเลย แต่ถึงจะไม่ได้สิทธิ์ call ก็อยากให้เก็บ photocard set ชุดนี้จริงๆ เพราะว่ามันแบบคุ้มมาก แบบได้ photocard set สามใบ ได้โพลารอยด์หนึ่งใบ ได้ trading card สองใบอะไรเงี้ย แล้วแบบสาวๆเขาก็ตั้งใจถ่ายรูปกันมาก ไหนลองเล่าบรรยากาศตอนถ่ายรูปสิคะ เออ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 ยังไงยังไง โอ้โห เอ้ยมองมองบนเอ้ย
<laughs> ไม่มี ซื้อไปเรียบร้อยสาธุขอให้ได้คอสาธุเพียง ยังไงก็ได้ ต้องได้แน่นอน สาธุค่ะทุกคน
ในเมื่อเรายังเจอกันแบบตัวตัวไม่ได้ ก็ขอให้เราได้คอกัน
เจอกัน ใช่เจอกันแบบวิดีโอคอลกันไปก่อนนะทุกคน
เพราะว่าสาวๆบ่นคิดถึงแฟนคลับมากๆอะไรเงี้ย แบบเจอกันแต่แบบไม่ได้เจอกันเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้เจอกันเลยนะเนี่ย ตั้งแต่เรา <laughs> ตั้งแต่เรามาต้องชอบแค่ไหนเนี่ย <laughs> เราอยากเจอทุกคนมากเลยนะ เพราะฉะนั้นก็รออีกนิดนึงนะคะ
เหมือนเพลงที่อะไรนะคะ อยากเจอเหมือนเพลงอะไรนะคะ
อยากเจอเธอแล้ว ถูกปะเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่ารับมุกถูกหรือเปล่า ก็ ก็ถ้าใครหาอะไร
มีคนบอกจะไปซื้อเดี๋ยวนี้เลยทำถูกต้องแล้วค่ะ ทุกคนควรทำตามนะคะ
ควรทำตามคุณวชิรายะ
ว่าจิระยา
จามพดอกแจมพะแดกพดอกแจมพะหนูขอโทษนะ ถ้าหนูพูดชื่อผิดหนูขอโทษจริงๆ อย่าว่ากันนะ คิดถึงแล้วอยากเจอจริงๆ คิดถึงเหมือนกันค่ะ คิดถึงมาก คิดถึงเหมือนกันค่ะ อยากเจอเธอแล้ว ยังไงก็อย่าลืมไปซื้อกันนะคะ photocard set นะคะ ได้ตั้งหกใบเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทเอง ถูกมาก แล้วก็อย่าลืมเก็บอันนี้กันด้วยนะคะทุกคน คืออะไรนะ
โอ้ยมีคนถามว่าจะสุ่มได้ก้อยไหมไม่ได้
Thank you card
ทุกคนเราบอกแล้วว่า ทุกคนจะไม่มีสิทธิ์เห็นก้อยได้นะ
ทุกคนจะสุ่มไม่ได้ก้อยแต่ทุกคนอาจจะสุ่มได้โป้งค่ะ
ไอ
พรุ่งนี้
ไม่ชอบอ่ะ อย่าทำแบบนี้ ใช่ทุกคนได้คอต้องสองนาที บ้าไปแล้วสองร้อยห้าสิบคอสองนาที คือแบบ มันคุ้มมากเลยนะ มันคุ้มมาก คุ้มมากจริงๆ เอส เอส อาร์ ลูกบิ๊บ
คุณวสุพลบอกว่า เอส เอส อาร์ เท่ากับรูปบิ๊บ
บิ๊บบิ๊บ
บิ๊บ บิ๊บไม่ได้อยู่ใน PRETZELLE นะคะ ก็ขออภัยด้วยจริงๆค่ะที่ไม่มีบิ๊บ อะไรนะ Thank you God ใช่ค่ะ Thank you God Love you in and ice Love you too
Love you too.
คุณอนนาบอกว่า สามสิบ คนที่ออกไลฟ์ไปคงไปกดซื้อแล้วล่ะ
เฮ้ย ถ้าเป็นอย่างนั้นได้นะคะ เจ๋งอ่ะ
อ่ะวันนี้เป็น Inc&Ice มา preview แล้ว พรุ่งนี้เจอใครคะ อุ้ยเดายากจังเลย
เอองงมีตั้งสี่คนแน่
ก้อยกับโป้ง <laughs> ไม่เอาเรื่องเล่นก้อยกับโป้งได้แล้วเนี่ย พรุ่งนี้พรุ่งนี้นะคะเป็นไลฟ์ของพี่อุ๋มกับเกดนะคะ ก็ มาดูลีลาการขายของเขาว่าแบบเออเขาจะขายยังไงเขาจะแซบ้ซ่าหรือเปล่า
จริงว่าจะ สู พวกเราได้หรือเปล่า
ใช่ อะไรอะมาอีกมาอีกหกใบคุ้มมากสองร้อยห้าสิบบาท ได้ขอด้วยคุ้มเหมือนถูกเลขท้ายสามตรงเลยไปซื้อค่ะทุกค
ใช่ค่ะทุกคน ใช่ ค่ะ ใช่แล้วทุกคน
น พี่สั่งไปตั้งแต่สองวันที่แล้ว พี่ลองสั่งวันนี้อีกวันหนึ่งไหมคะ หนูว่าวันนี้ก็ได้อีกนะคะ
อ่ะก่อนจากไปลองทวนให้ชาวทวิตฟังดีกว่าว่าหนึ่งเซตเนี่ยได้อะไรบ้าง pre ได้ถึงวันไหน แล้วก็ถึงแล้วก็สิทธิ์ในการลุ้นวิดีโอคอลกับ PRETZELLE ไป
ก็ photocard set นะคะหนึ่งแพ็คเนี่ยหนึ่งอันเนี่ยหนึ่งหนึ่งอันเนี้ยเราก็จะได้ทั้งหมดหกใบค่ะทุกคน
อืม อ่า
ซึ่งก็คือจะมีเอ่อเอ่อตัวการ์ดตัวมันชื่อว่า
อืมเดี๋ยว นะเออ
Photo set
photo set
ได้สามใบ
สามอัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็มี trading card สองอันค่ะ แล้วก็มี
โพลารอยด์
โพลารอย หนึ่งอันค่ะ
แล้วก็จะมี thank you card ด้วยนะคะทุกคนก็อย่าลืมอย่าอย่าอย่าเอาไปทิ้ง
ใช่ ห้ามทิ้งเด็ดขาดเลยนะคะทุกคน จะยืนยันสิทธิ์ด้วยท่าไหนก็ได้ ย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าจะยืนยันสิทธิ์ด้วยท่าไหนก็ได้นะคะ แต่ว่า
จะนอน
อ่า จะยืน
จะตะแคง
จะหกสูง
จะนั่ง จะดิ้น
หกสูงให้ดูหน่อยดิ
จะก้ม ไม่สะดวกค่ะวันนี้ <laughs> นะคะก็ยืนยันได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ ไม่มีอะไรมาก <laughs> รักนะจุ๊บจุ๊บ
ค่ะก็เดี๋ยวเราย้ำให้ทีก็คือสามารถ pre-order นะคะ ได้ถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะคะ ถึงเวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นาที แล้วก็ส่วนเรื่องวันลงทะเบียนวันที่เราจะส่ง photo set เนี่ย ให้ติดตามทางเพจของ Facebook ของ PRETZELLE Twitter PRETZELLE YouTube PRETZELLE อะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะอัปเดตข้อมูลข่าวสารทุกอย่างเนี่ยให้ฟังทางนั้นเลย แต่ว่าเรื่องวันที่จัดส่งแล้วก็วันที่ลงทะเบียนเนี่ย ก็ตอนนี้เรายังไม่มีกำหนดออกมา แต่ว่าเราจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้าแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง PRETZELLE ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสาร
เป็นไง เอาจริงๆสคริปต์เราเลิศนะ
เออ แล้วก็เป๊ะอยู่นะวันเนี้ย
สคริปต์เราเลิศ ใช่ไหมล่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะต้องไปกันแล้วใช่ไหม
ใช่ละสิทุกคน
หวังว่าทุกคน
จะคิดถึงเรากันนะ
ใช่ค่ะ สองทุ่มมีคอนเทนต์ ที่ YouTube ไม่บอกใครเลยนะเนี่ย แต่ว่าสองทุ่ม PRETZELLE มีคอนเทนต์อย่าลืมไปติดตามใน YouTube กันด้วยนะทุกคน สองทุ่มมีคอนเทนต์ สองทุ่มมีคอนเทนต์
อยากอยากให้ชาวทวิตดูคอนเทนต์ตอนสองทุ่มจริงๆค่ะ แล้วก็จับตาดูอินให้ดีๆเลยนะคะ
เฮ้ยไม่เอา
มีอะไรอยากจะบอกไหมตอนเนี้ยอ่ะเปิดเปิดโอกาสให้ให้พี่อินแบบอยากกล่าวอะไรถึงคุณทวิส
อ่ะ ขอบอก ได้ขอบอก เจ็ดสิบหก คนที่ยังอยู่ในนี้นะคะว่า ถ้าดูคอนเทนต์กันแล้วอะ อย่าไปฟังแบบ อย่าไปฟังอะไรมากในสิ่งที่อินพูดอะคือแบบว่าบางทีอะแบบบางอย่างที่มันเข้ามาในหัวอะมันไม่ใช่คำตอบจริงๆของเรา คือแบบเราไปเพราะว่าปากเรามันไว แต่เอาจริงๆอะอินไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะทุกคนก็ขอร้องนะคะทุกคน อย่าอย่าเชื่อถือคำพูดอินนะคะ เพราะว่า เพราะว่ามันมันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ แล้วบอกแค่นี้
อินแพ้อีกแล้วเหรอ เป็น character ไง ถูกไหม
ใช่เป็น
เออ
เรา
character จริงๆแล้วอ่ะคือแบบทางค่ายอ่ะเขาวางตัวมาให้แล้วว่าใครจะเป็น character ไหนแล้วคือแบบเขาไม่เขาวางมาให้แล้วว่าอินก็คือแบบต้องเป็นคนใช่ต้องเป็นตัวโดนแพ้ตลอดตัวโดนทำโทษอะไรอย่างงี้ไม่งั้นมันจะไม่แบบมันจะไม่
ตัวโดน
keep character ไงโอเคปะ
อ่า คือการแสดงทุกอย่าง
ใช่เป็นการแสดงล้วนๆค่ะก็ก็เห็นอยู่ว่ามันมีแบบเทปสองเทปปะที่อินชนะ
อ่า จาก
เออ
สิบก็การแสดง ใช่ไหมเพราะว่าพี่อินคืออยากให้แฟนคลับแบบว่า
ใช่ ใช่
เออ
สนุกสนาน
ใช่ให้มันเหมือนแบบ roller coaster เหมือนแบบอู้ตุ๊ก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 อย่างนี้
แบบ เออ แบบพี่เขาทำเพื่อแฟนคลับเลยนะคะทุกคน
ใช่
แพ้เป็นพระพระเท่ากับอิน character character
เออ character character เฮ้ยทุกคนแต่เอาจริงๆนะแบบว่าคอนเทนต์วันนี้นะแบบอย่าไปเชื่อคำพูดของอินมากนะโอเคปะโอเคปะบางทีอินไม่ได้คิดแบบนั้น
เพราะอินรักแหละ
อินรักทวิสอินรักทวิสบอกแค่นี้เลยคนเรามันเกิดขึ้นได้ความผิดพลาดนะคะทุกคนก็คือในในหัวมันจะคิดแต่มันแบบพูดออกมาไม่ทันโอเคนะบอกแค่นี้ก่อน
อืม
แล้วไปตามดูตอนสองทุ่มนะทุกคน
ขอบ
สำหรับวันนี้นะ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบว่ามาชมสาวๆ แบบไลฟ์ขาย photocard set วันนี้ ย้ำอีกทีว่าอยากให้มีจริงๆ ถึงแบบไม่ได้สิทธิ์ call sign ก็มันมีความพิเศษคือมันมีโพลารอยด์ขึ้นมาที่แบบทางเราแบบเพิ่งจัดทำกับ photocard set ครั้งแรกเลย แล้วก็สาวๆ อยากคุยด้วยไม่ไหวจริงๆ
ใช่ใช่ใช่รูปสวยมากเลยนะคนที่ได้ไปจะต้องชอบแน่ๆเลย
เฮ้ย ขนาดนั้นเลย
คนจะต้องชอบแน่ๆเลยทวิตจะต้องชอบแน่ๆเลย
ชอบ ชอบรูปหรือชอบเรา
ชอบเรา
君の虜になっちゃしないがきっと
เราจะไปกันแล้วนะทุกคน ยังไงก็ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพ แฟนคลับพิมพ์มาดี ใช่ใช่ยังไงก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน
ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
เพื่อที่จะได้แข็งแรงแล้วมาเจอเราในปีหน้า
ใช่แล้วล่ะค่ะ
นะคะ แล้ววันนี้ไปละบาย บาย